เปิดอยู่ก็ยันมีคนบ่จริงใจอีหยังนะเพราะเฮาก็เคยมีมาแหละนะ
โอ้ โอ
ก็ยันแบบ
้ เคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะ
โดย โดย
แต่เปิดอยู่ถ้าว่ามีคนฮักจริงเนาะน้องลำพร
โดย
มีคนฮักจริงหรือว่าคนที่จะมา
ยันแบบว่า ยันเป็นคือจังซี่นะ
โอ้ โดยแต่น้องนี่ก็ยังคิดย้านอย่างเดียวเนาะ
โดย
ย้านเพิ่นบ่จริงใจ
บ่ฮักเฮาแม่น
ย้านเพิ่นบ่ฮักเฮาแน่เนาะ
โดย
ถ้าเกิดเพิ่นฮักขึ้นมาได้น้องลำพรก็สิ บ่ขัดข้องบ่ กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนหรือว่าสิพี่น้องฝ่ายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อคุณนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเปิดคลิปออกมาก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนทางซานของ น้องลำพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ น้องลำพรนี่ก็คือเป็นสาวแม่ห้างลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อคนหน้าก็ได้เคยมาถ่ายทำอัปเดตเพิ่นไปครั้งหนึ่งแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองพ่อพี่น้องเนาะโดยเป็นจังใดชีวิตของ น้องลำพรเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อคนหน้าก็มาฮอดจอดถึงเดินเฮือนเดินบ้านเพิ่นได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องสิเข้าไปโอ้ไปล้มกับเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะโดยจังใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้พ่อน้องโคน่าในพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อโคน่าก็มาฮอดจอดถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสิเข้าไปโอ้ไปล้มกับน้องเพิ่นเลยพ่อพี่น้อง โดยที่พ่อพี่น้องมาฮอดจอดถึงบ้านของน้องลำพรได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยมา พร้อมเดทเลยพ่อพี่น้องบูนน่ะน้องลำพรเพิ่นก็วิทย์ ลูกอยู่ทางในกองตารางเฮือนเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้น่าสิเป็นเฮือนซ่านของน้องเพิ่นบ่หรือว่าจังใดพ่อพี่น้องเนาะ โดย สบายดีสบายดีน้องลำพรเนาะ
เจ้า
โดยลำพร มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดน้องลำพรมื้อนี้
โดยเช่นนั้นเช่น
โอ้กินข้าวกินน้ำยามเที่ยงยังน้องลำพรมื้อนี้
โอ้ยบ่มีหยังกิน
บ่มีหยังกิน
โดย
โอ้โดย
มีกินมีอยู่ซื่อ
บ่ได้ไปทางใด อย่างใดน้องลำพร
ๆก็อยู่ละล่ะ
อยู่ละล่า
โดยบ่จักไปหาเงิน
อยู่กับไผน้ำเฮือน
อันอยู่กับลูกกับแม่
โอเม
แม่มื้อนี้ออกมื้อหน้ากับลูกผู้ใหญ่
พ่อก็ยังบ่
ยัง
พ่อก็ยัง
โดย
แสดงว่าอยู่น้ำพ่อกับแม่อยู่
แม่
โอ้ครอบครัวเดียวกัน
โดย
มีจักคนน้องลำพรในเฮือน
อันทั้งหมดมี4คน
โอ้มีทั้งน้องน้อยเวีย
โดย 4-5 คนทั้งน้อย
น้องน้อยเพิ่นก็นอนเนาะ
โดย
ก็เลิกกับแฟนมาได้จักเดือนแน่น้องลำพร
แต่ดำหน้าพุ่นแหละแต่ที่เจ้าไปถ่ายพุ่นเลยบ่เห็นเพิ่นมาเลยจอยมา
แต่ลำนาโอ้แต่ ก็ได้หลายเดือนแน่เนาะ
โดย
แต่มาก็สิฮอดปีแล้วนี่
โดย
เนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ โทรแชทมาจักเทื่อบ่
บ่สมอยเลย
สมอยเลย
โดย
แต่ยังได้ค่าลองสินสอดได้ซะเพิ่นน่ะมา
ก็แล้วเลยไปนำเพิ่นก็บ่มา
โอ้แล้วเลย
โดย
ก็บ่ได้มาเสียเลยเนาะแต่ตอนที่ฮักกันหรือว่า
โดย
แต่งงานกันนี่ก็มีค่าดองสินสอดได้เนาะ
โดย
โดยพอไปได้ก็ไปเลย
โดย
ไกลบ่บ้านเพิ่นน่ะ
ทางหินแตกไปนำเฮ็ดหนังสือไปเพิ่นก็บ่มาอีหยัง
หินเตกไปทางไหนเนาะ
<laughs> ผู้ใดทางปากช่อง
โอ้ แต่หัว แต่อยู่ประเทศลาวเลยเนาะ
โดย
ยังบ่เคยได้ยินอีกต่างหาก
<laughs>
บ่เคยได้ยินแล้วก็บ่เคยไปนำเนาะ
โดยทางปากช่อง
ลำพรก็ ยังได้เลี้ยงลูกคนเดียวคิดยังมีคนมาเลี้ยงซอยอยู่บ่
<laughs> ก็คิดเลยๆอันคิดก็บ่จักทางหาเงินนี่สินะก็คิด ถ้าสิปะลูก
โดย
บ่มีไผเอาสินะไปหาเงินบ่ได้
โอ้โดย
นอนก็นมเพิ่นก็บ่มีโดย
ก็ได้แต่เลี้ยงลูกเนาะ ให้ถ้าให้แม่เอาให้เพิ่นก็
เพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นเฒ่าแล้ว
โอ้แม่อายุหลายแล้ว
โดยเพิ่นบ่รับเอา
โดย คือว่าแล้วผู้เฒ่านี่เอาเด็กน้อยสิลำบากแน่เนาะ
โดย
ตั้งแต่ที่ว่าเลิกกับอันพ่อน้องมานี่ก็ยังบ่มีคนมา
โดย
ลมบ่
โดย
ยังบ่มีอยู่
บ่
โอ้หรือว่ายังบ่ทันได้เปิดใจรับเพิ่น
<laughs> ก็เปิดใจมันก็บ่มีโทรศัพท์ก็บ่มีอิหยังก็บ่มีสินะ
โอ้โทรศัพท์ก็บ่มี
โดย
อ๋อเปิดใจแบบให้คนในหมู่บ้านแนะนำมาเนาะ
โดย
หมู่บ้านก็ยังบ่มีไผมาอยู่
โดย
โดย ก็แสดงว่า อ้ายเฮายังบ่มีโทรศัพท์ยังบ่มีเฟซมี LINE เนาะ
โดย
ก็เลยบ่มีไผอยากมาจีบคือว่าแหละ
โดย
บ่มีไผเห็นเนาะง่ายๆ
โดย
เนาะ
โดย
ถ้าคนทั้งโลกนี่มองเห็นก็สิมีผู้สนใจอยู่ดอก
โดย
น้องน้ำพรนี่ขออนุญาตอายุจักปีน้ำพร
30เนี่ย 30ปลายแห้ละ
โอ ประมาณเนี่ยเนาะ
โดย
แม่นดูหน้าก็ยังน้อยอยู่
โดย
<laughs> ยังเด็กอยู่สิประมาณ30นี่แหละเบิ่ง
โดย
ก็ตอนนี้ก็คิดว่าสิเปิดใจอยู่บ่น้องน้ำพร
เปิดอยู่ก็ยันมีคนบ่จริงใจอีหยังนะเพราะเฮาก็เคยมีมาแหละนะ
โอ้ โอ
ก็ยันแบบ
้ เคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะ
โดย โดย
แต่เปิดอยู่ถ้าว่ามีคนฮักจริงเนาะน้องน้ำพร
โดย
มีคนฮักจริงหรือว่าคนที่จะมา
ยันแบบว่า ยันเป็นคือจังซี่นะ
โอ้ โดยแต่น้องนี่ก็ยังคิดย้านอย่างเดียวเนาะ
โดย
ย้านเพิ่นบ่จริงใจ
บ่ฮักเฮาแม่น
ย้านเพิ่นบ่ฮักเฮานี่เนาะ
โดย
ถ้าเกิดเพิ่นฮักขึ้นมาได้น้องลำพรก็สิ บ่ขัดข้องบ่
ก็บ่ได้ขัดข้องหยังเพราะว่าเพิ่นไปแล้วก็แล้วเลยแบบว่าแบบฮีตคองกับแบบกินของตัวเองแล้วเลย
บ่ได้ขัดข้อง โดยบ่หมายความว่าถ้าเกิดว่าผู้ที่มีคนฮักจริงนะจะสิบ่ขัดข้องบ่
บ่
บ่ขัดเนาะ
โดย
ก็มีคนอยากคุยก็คุยนำได้
โดย
โดยแต่สมมติว่า มีคนมาฮักมามักเนาะ
โดย
ก็อยาก ล้มนำแล้วก็น้องพ่อลำพรก็สิ
โดย
คุยนำเพิ่นอยู่
โดย
โดย พร้อมที่จะคุยอยู่เนาะ
โดย
ตอนนี้ เพราะว่าตั้งแต่ที่ว่าเลิกกับแฟนมานี่ก็ยังบ่มีไผมาจีบมา พัวพันอยู่เนาะน้องลำพร
โดย โดย เอา ตื่น
กินบ่ได้กินนมแม่บ่
โดยกินบ่ได้อันชอบเพิ่น
โอ
แรงเพิ่นดูดบ่ได้
้ โดยนมแม่นะ
โดย
การนมมันนี่เพราะว่า
กินได้
กินได้
โดย
มันออกไวบ่หรือว่าอย่างไร
เพิ่นกับแบบมันออกมันเอียงมันออกง่ายนะ อันนั้นมันบ่มีซบเน้นใส่กันแล้วก็ดูดบ่ได้
แม่นแม่นแม่น ชุบนี่สิกระโดดเว่งหลาย
โดย
เป็นมาแต่เกิดเนาะ
โดย
น้องไล่จักเดือนแล้วน้องนพร
10 เดือนนี่
โอ้10 เดือนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ใหญ่อยู่เนาะ
โดย โดย
<laughs>
ได้แต่เดือน 7วันที่ 9พอดี10 เดือนเดือน 5ที่ 9 10 เดือน
โดย ก็บ่ได้คือสิไปทำงานทำการว่าน้องพร
ก็คิดอยู่นะอยากอันหาเงินเลี้ยงลูกก็คิดอยู่แต่ว่าบ่มีไผเอาให้ก็ไปบ่ได้นะ
ลูกยังน้อยเนาะ
โดยก็คิดอยู่
โดย คิดอยากไปอยู่เนาะ
โดยอยากไปหาเงินมาเลี้ยงลูกอยู่นะ
แม่น
แต่ว่าบ่มีไผเอาลูกไปบ่ได้ให้ปะลูกบ่ได้ <laughs> แม่บ่เอาให้
<laughs> แม่นเด้อ
โดย
ลูกยังน้อยดีเนาะ10 เดือนเนาะ
แม่น กันว่าเอื้อยก็ยังบ่คุ้มบ่ได้เอื้อยก็ได้
โอ้ เอื้อยหมายถึงเอื้อยเพิ่นนี่บ่
บ่เอื้อย
เอื้อยเจ้านะ
โดย
โอ้เจ้าหากันมีลูกคนเดียวเนาะ
โดยลูกสาวข่อย
โอ
9 ปีผู้เอื้อย
้ แล้วลูกสาวเจ้านะโอ
โดย้
เจ้านี่มีลูกสองคน
โดย อันนี้ผู้ที่สอง
กะพ่อกับผู้นี้บ่ลูกผู้นั้นกะ
คนละพ่อ
โอ้เจ้าเคยมีมาแล้ว
โดย
แต่ก็มีแต่เลิกกัน
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่ป้าอันนั้นก็เพิ่นนี่ป้าอันนั้นก็
<laughs> คนในบ้านเฮานี่บ่
บ้านคนโดก
โอ้บ้านคนโลก
โดย
แต่คนนั้นเด้ที่มีที่ เสียค่าดองค่าหยังให้อยู่บ่คนที่เพิ่นนี่ผู้นี้ผู้เด็ก
ก็พวกกันนี่ไปแบบนี้แหละ
โอ้นี่คือกันเนาะ
โดย
<laughs> เป็นน้ำบุญวาสนาของเฮาเนาะ
แม่น นี่ไปสิแหละ
<laughs> เออ
ก็นั่นแหละก็บ่มั่นใจโอ้จักแนวใดก็คิดหลายอันหลายแนว
โดย แม่นอยู่แต่ถ้าสิเปิดใจเนี่ยคิดแล้วคิดอีกเนาะทางพรเนาะ
โดย โดย
สมมุติว่าคนมี เข้ามาลมนำนี่เนาะ
แม่น
ก็สิคิดมากคือเจ้าว่าเนี่ย
โดย
เพราะว่าเคยมีมาแล้วก็มีแต่เพิ่นหนีเนาะ
โดยยันบ่จริงจังจริงใจคือได้สินะ
โดย แต่ พ่อน้องนี่เพิ่นอยู่นำได้จักเดือนน้องพร
โอ้โหอัน เกือบ2 ปี
โอ้
เกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีบ่น่าสิหนีไปเนาะ
โดย
กะน้องลำพรเคยไปเบิ่งในตนในตัวเฮาว่าน้องลำพรเคยไปดูเบิ่งหมอบ่เคยบ่
ก็เบิ่งก็บ่ได้มีหยัง
โอ้บ่ได้มีหยังเด้
โดย
ยันว่าจะแบบมีหันมีนี่แบบอันพวกที่เฮามองบ่เห็นนั่นนะ
บ่มี
เออเคยไปเบิ่งอยู่เนาะ
โดย
โดย เคยไปเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันก็ เขาถือว่าแบบนี้
โดย
ก็เลย ถ้าสิมีเข้ามาอีกคือย่านแน่เนาะ
มาตัวมาต้มเลยนะ
โดย
ย่านเขาว่าฮักฮักต้นหักแล้วเขาก็หนีไปนะย่านหักปาก
โดย หากถ้าว่ามีคนที่จะเอาไปอยู่นำอิหยังจริงใจก็ใครอยู่เนาะน้องพรเนาะ
โดย
ก็สิพอนั่นอยู่ ก็ ถ้าว่ามีคนอายุหลายนี่น้อยหนึงก็สิมาฮักก็สิฮับเพิ่นได้อยู่บ่น้องลำพร
ก็ฮับได้แต่ว่าเบิ่งซะก่อน
เบิ่งซะก่อนเบิ่งความจริงใจเนาะ
โดย
เบิ่งความเว้าความจาเนาะ
ก่อน
แต่อายุนี่ก็สิบ่จำกัดปานใดบ่จำกัดบ่น้องพร
ก็ธรรมดา
อ๋อธรรมดาแบบทั่วไปเนาะ
โดยแต่ว่าแบบเบิ่งก่อนอย่างเงี้ยเฮาก็เคยแบบถูกต้มถูกตัวอย่างเงี้ย
โดย แล้วก็ต้องดูเพิ่นไปก่อนเนาะ
โดย
เพิ่นก็ดูเฮาไปก่อน
โดย
ว่าเป็นจังไดว่าเพิ่นจริงใจกับเฮาบ่
โดย
แม่นก็เรื่องความฮักหรือว่าคู่ชีวิตนี่ก็ง่ายหลายเกินไปเนาะก็อาจสิเป็น
แม่น
ลักษณะนี้เนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็จะมีปะคือจังซี่นะ
โดย
ง่ายจ้ะ
ก่อนสิคบ ให้ เบิ่งรายละเอียดก่อนเนาะน้องลำพรเนาะ
โดย
ก็อยากเบิ่งอยากดูใจกันไปก่อนเนาะ
แม่น
ถ้าทั้งหนมๆหรือว่า คนที่มีใจพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
เพราะว่าทางน้องลำพรเพิ่นนี่ก็บ่อยากตัดสินใจไวเนาะ
โดย
โดยอยากคบกันไปก่อนหรือว่าดูใจกันไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เคยเจอมาแล้วเนาะน้องลำพร
สองเทื่อ
แม่นก็บ่อยากมี
โดย
ซ้ำรอยอีกครั้งที่สองที่สามก็บ่อยากให้เป็นเนาะ
โดย
น้องลำพรเพราะว่าที่เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันเร็วๆไปเนาะ
โดย
โดยอ่ะจังซั่นก็ สิบ่รบกวนน้องลำพรแล้วเนาะ
โดย
ก็สิได้ลำลาก่อนตอนนี้เนาะโดยสบายดี สบายดีโอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่โอ้ลมกับน้องลำพรมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครอบครัวของน้องลำพรของเพิ่นก็โอ้ยน่าเห็นดูสงสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลี้ยงลูกคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ โดยจังใดก็ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะ สนใจอยากจะโอ้จะลมกับน้องลำพร หรือว่าอยากจะช่วยเหลือเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ติดต่อมาทางช่องพ่อโคนาได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ยินดีที่จะเป็นสะพานฮัก หรือว่าเป็นสะพานบุญก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC ที่คอยติดตามชมช่องพ่อโคนามาตลอดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ พ่อโคนาเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะ ก็ขอโทษขออภัยใน FC หลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี